ถามตาว่า ทำไมถึงทำสวนเนี่ยครับเพราะตาปลูกต้นไม้ป่าไว้เยอะเนาะไม้ป่าป่าขออภัยไม้ป่าในสวนนะครับ ก็ปลูกไว้ถือว่าเยอะไหมก็ก็ผมก็ว่าเยอะถ้าลอกนาแล้วนาด้านบนต่ำกว่าด้านล่างเนี่ยน้ำมันไปไหนไม่ได้แน่ๆนะครับผม นะครับวันนี้ก็เอาสั้นๆเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยววันหลังมีโอกาสจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับจะลอกพ่อตาลอกนาก็ค่อนข้างที่จะ เป็นบริเวณที่ต่ำกว่าคนอื่นเนาะแต่ก็ยังเป็น ขั้นบันไดแต่ว่าไม่เยอะแล้วครับเพราะว่าออก ออกทางครับทำทางออกนะครับผมแล้วก็ปลูกต้นไม้นะครับปลูกต้นไม้ จุดประสงค์หนึ่งก็คือได้ต้นไม้ด้วยอีกจุดประสงค์หนึ่งคือก็ได้พื้นที่หมดเลยครับลอกอันไหนที่ ที่เป็นนาเขาเรียกนาดอนใช่ไหมที่บอกว่าขั้นบันไดก็จะลอก ลอกแล้วก็เอาดินมาถมเนี่ยถมตามคันนาทำถนนออก ออกทางครับทำทางออกนะครับผมแล้วก็ปลูกต้นไม้นะครับปลูกต้นไม้ จุดประสงค์หนึ่งก็คือได้ต้นไม้ด้วยอีกจุดประสงค์หนึ่งคือก็ได้เป็นนาขั้นบันไดครับเป็นนาขั้นบันได ตาบอกว่าเวลาหน้าน้ำครับทำนา คันนาหัก คันนาหักเป็นนาขั้นบันไดครับเป็นนาขั้นบันได ตาบอกว่าเวลาหน้าน้ำครับทำนา คันนาหัก คันนาหักเยอะอยู่นะ <laughs> เยอะอยู่ เยอะนะครับถ้าเป็นต้นไม้ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะสำหรับสำหรับผมผมก็ว่าเยอะครับ ก็ ก็เคยถาม ตอนที่เป็นนาขั้นบันไดครับเป็นนาขั้นบันได ตาบอกว่าเวลาหน้าน้ำครับทำนา คันนาหัก คันนาหักครับถามตาว่า ทำไมถึงทำสวนเนี่ยครับเพราะตาปลูกต้นไม้ป่าไว้เยอะเนาะไม้ป่าป่าขออภัยไม้ป่าในสวนนะครับ ก็ปลูกไว้ถือว่าเยอะไหมก็ก็ผมก็ว่าเยอะอยู่นะ <laughs> เยอะอยู่ เยอะนะครับถ้าเป็นต้นไม้ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะสำหรับสำหรับผมผมก็ว่าเยอะครับ ก็ ก็เคยถาม ตอนที่ผมยังทำงานอยู่ที่ ในเมืองนะยังทำงานในเมืองอยู่ครับ ยังไม่ได้มาอยู่แถวนี้ครับยังไม่ได้มาอยู่ที่นี่ เคยถามเคยถามพ่อตาว่าลอกนาเนาะเป็นนาลุ่มนิดนึงครับ เวลามีน้ำมาก็จะได้น้ำเร็วขึ้นนะครับได้น้ำเร็วนะครับเพราะว่ามันต่ำกว่าเพื่อนนะครับมันต่ำกว่าเพื่อนเนาะ ซึ่งบริเวณด้านสามเมตรสี่เมตรแล้วก็ปลูกต้นไม้ครับปลูกไม้ป่าเนาะ พ่อแกเป็นคนชอบต้นไม้ครับไปปลูกต้นไม้ไว้ ปลูกไม้ป่า แล้วก็คือคันนากั้นน้ำด้วยครับแล้วก็ได้นาที่เป็นนาลุ่มขึ้นมานิดนึงครับเพราะว่าออก ออกทางครับทำทางออกนะครับผมแล้วก็ปลูกต้นไม้นะครับปลูกต้นไม้ จุดประสงค์หนึ่งก็คือได้ต้นไม้ด้วยอีกจุดประสงค์หนึ่งคือก็ได้เยอะอยู่นะ <laughs> เยอะอยู่ เยอะนะครับถ้าเป็นต้นไม้ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะสำหรับสำหรับผมผมก็ว่าเยอะครับ ก็ ก็เคยถาม ตอนที่ก็ต้องลอกให้ได้ระดับกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะระบายน้ำได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าระบายคันนากั้นน้ำด้วยครับแล้วก็ได้นาที่เป็นนาลุ่มขึ้นมานิดนึงครับเพราะว่าเป็นนาขั้นบันไดครับเป็นนาขั้นบันได ตาบอกว่าเวลาหน้าน้ำครับทำนา คันนาหัก คันนาหักพอจะมีข้อมูลดีกว่านะครับ ก็อยู่สวนอยู่สวนก็เล่าเรื่องของสวนแล้วกันนะครับเล่าเรื่องในสวนเนี่ยแหละครับผมก็จะมาเล่าให้ฟังคือเคยเคยถามพ่อตาแกเล่าให้ฟังว่าดินบริเวณตรงนี้ครับ มันเป็นดินทรายแล้วก็ เอ่อเป็นทุ่งนาครับทุ่งนาเป็นดินทรายแล้วก็ น้ำเยอะๆนี่คือเหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยมากเหนื่อยมาก นะครับผมเป็นนาขั้นบันไดครับเป็นนาขั้นบันได ตาบอกว่าเวลาหน้าน้ำครับทำนา คันนาหัก คันนาหักแกเล่าให้ฟังว่าดินบริเวณตรงนี้ครับ มันเป็นดินทรายแล้วก็ เอ่อเป็นทุ่งนาครับทุ่งนาเป็นดินทรายแล้วก็ พ่อแกก็เลยตัดสินใจทำทำเป็นสวนแบบนี้ครับทำเป็นสวนแล้วก็ทำคันนาใหญ่เลยครับทำคันนาใหญ่เลย ก็ประมาณสามเมตรสามเมตรสี่เมตรได้ครับคันนาครับสวัสดีนะครับผม พ่อแกก็เลยตัดสินใจทำทำเป็นสวนแบบนี้ครับทำเป็นสวนแล้วก็ทำคันนาใหญ่เลยครับทำคันนาใหญ่เลย ก็ประมาณสามเมตรสามเมตรสี่เมตรได้ครับคันนาครับสวัสดีนะครับผมทำไมถึงเป็นยังเป็นครับเพราะว่าเราจะได้เวลาปล่อยน้ำเนาะเวลาปล่อยน้ำครับ เวลาระบายน้ำตอนหน้าที่เราจะเกี่ยวข้าวครับเราก็ต้องปล่อยน้ำลงไปด้านล่างครับเพราะฉะนั้นก็ต้องตอนลอกนาเนี่ยเป็นนาขั้นบันไดครับเป็นนาขั้นบันได ตาบอกว่าเวลาหน้าน้ำครับทำนา คันนาหัก คันนาหักว่าลอกนาเนาะเป็นนาลุ่มนิดนึงครับ เวลามีน้ำมาก็จะได้น้ำเร็วขึ้นนะครับได้น้ำเร็วนะครับเพราะว่ามันต่ำกว่าเพื่อนนะครับมันต่ำกว่าเพื่อนเนาะ ซึ่งบริเวณด้านก็ปิดยากครับเพราะด้วยความที่ว่าเป็นขั้นบันไดใช่ไหมครับเออก็ดินทรายด้วย ก็จะ เอาเอาน้ำไม่อยู่ครับเอาน้ำไม่อยู่แล้วเวลาปิดน้ำเวลา พ่อแกก็เลยตัดสินใจทำทำเป็นสวนแบบนี้ครับทำเป็นสวนแล้วก็ทำคันนาใหญ่เลยครับทำคันนาใหญ่เลย ก็ประมาณสามเมตรสามเมตรสี่เมตรได้ครับคันนานอกครับบริเวณด้านนอกก็เขาก็ ยังเป็นขั้นบันไดมากกว่าเราครับเนาะเพราะว่าของในสวนเราก็ จะน้ำเยอะๆนี่คือเหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยมากเหนื่อยมาก นะครับผมพ่อแกก็เลยตัดสินใจทำทำเป็นสวนแบบนี้ครับทำเป็นสวนแล้วก็ทำคันนาใหญ่เลยครับทำคันนาใหญ่เลย ก็ประมาณสามเมตรสามเมตรสี่เมตรได้ครับคันนาพอจะมีข้อมูลดีกว่านะครับ ก็อยู่สวนอยู่สวนก็เล่าเรื่องของสวนแล้วกันนะครับเล่าเรื่องในสวนเนี่ยแหละครับผมก็จะมาเล่าให้ฟังคือเคยเคยถามพ่อตาสามเมตรสี่เมตรแล้วก็ปลูกต้นไม้ครับปลูกไม้ป่าเนาะ พ่อแกเป็นคนชอบต้นไม้ครับไปปลูกต้นไม้ไว้ ปลูกไม้ป่า แล้วก็คือปราบตามตาว่า ทำไมถึงทำสวนเนี่ยครับพ่อตาปลูกต้นไม้ป่าไว้เยอะเนาะไม้ป่าป่าขออภัยไม้ป่าในสวนนะครับ ก็ปลูกไว้ถือว่าเยอะไหมก็ก็ผมก็ว่าน้ำเยอะๆนี่คือเหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยมากเหนื่อยมาก นะครับผมจะลอกพ่อตาลอกนาก็ค่อนข้างที่จะ เป็นบริเวณที่ต่ำกว่าคนอื่นเนาะแต่ก็ยังเป็น ขั้นบันไดแต่ว่าไม่เยอะแล้วครับ เพราะว่าตอนลอกนาเนาะเป็นนาลุ่มนิดนึงครับ เวลามีน้ำมาก็จะได้น้ำเร็วขึ้นนะครับ ได้น้ำเร็วนะครับ เพราะว่ามันต่ำกว่าเพื่อนนะครับ มันต่ำกว่าเพื่อนเนาะ ซึ่งบริเวณนั้นก็ต้องลอกให้ได้ระดับกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะระบายน้ำได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าระบายพ่อแกก็เลยตัดสินใจทำทำเป็นสวนแบบนี้ครับทำเป็นสวนแล้วก็ทำคันนาใหญ่เลยครับทำคันนาใหญ่เลย ก็ประมาณสามเมตรสามเมตรสี่เมตรได้ครับคันนาพื้นที่หมดเลยครับ ลอกอันไหนที่ ที่เป็นนาเขาเรียกนาดอนใช่ไหมที่บอกว่าขั้นบันไดก็จะลอก ลอกแล้วก็เอาดินมาถมเนี่ยถมตามคันนาทำถนนที่ตอนที่ตาทำ สวนที่นี่ครับ เป็นนาขั้นบันไดครับ เป็นนาขั้นบันได ตาบอกว่าเวลาหน้าน้ำครับทำนา คันนาหัก คันนาหักว่าลอกนาเนาะเป็นนาลุ่มนิดนึงครับ เวลามีน้ำมาก็จะได้น้ำเร็วขึ้นนะครับ ได้น้ำเร็วนะครับ เพราะว่ามันต่ำกว่าเพื่อนนะครับ มันต่ำกว่าเพื่อนเนาะ ซึ่งบริเวณนั้นจะลอกพ่อตาลอกนาก็ค่อนข้างที่จะ เป็นบริเวณที่ต่ำกว่าคนอื่นเนาะแต่ก็ยังเป็น ขั้นบันไดแต่ว่าไม่เยอะแล้วครับ เพราะว่าน้ำเยอะๆนี่คือเหนื่อยครับ เหนื่อย เหนื่อยมาก เหนื่อยมาก นะครับผมที่ตอนที่ตาทำ สวนที่นี่ครับ แล้วก็ปิดยากครับ เพราะด้วยความที่ว่าเป็นขั้นบันไดใช่ไหมครับเออก็ดินทรายด้วย ก็จะ เอาเอาน้ำไม่อยู่ครับเอาน้ำไม่อยู่ แล้วเวลาปิดน้ำเวลาจะลอกพ่อตาลอกนาก็ค่อนข้างที่จะ เป็นบริเวณที่ต่ำกว่าคนอื่นเนาะแต่ก็ยังเป็น ขั้นบันไดแต่ว่าไม่เยอะแล้วครับ เพราะว่าแกเล่าให้ฟังว่าดินบริเวณตรงนี้ครับ มันเป็นดินทรายแล้วก็ เอ่อเป็นทุ่งนาครับทุ่งนาเป็นดินทรายแล้วก็ ครับสวัสดีนะครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้มาเล่าอะไรให้ฟังดีครับ เล่าอะไรให้ฟังดี เล่าอะไรที่เราแล้วก็ปิดยากครับ เพราะด้วยความที่ว่าเป็นขั้นบันไดใช่ไหมครับเออก็ดินทรายด้วย ก็จะ เอาเอาน้ำไม่อยู่ครับ เอาน้ำไม่อยู่ แล้วเวลาปิดน้ำเวลาคันนากั้นน้ำด้วยครับ แล้วก็ได้นาที่เป็นนาลุ่มขึ้นมานิดนึงครับ เพราะว่าจะลอกพ่อตาลอกนาก็ค่อนข้างที่จะ เป็นบริเวณที่ต่ำกว่าคนอื่นเนาะ แต่ก็ยังเป็น ขั้นบันไดแต่ว่าไม่เยอะแล้วครับ เพราะว่าน้ำเยอะๆนี่คือเหนื่อยครับ เหนื่อย เหนื่อยมาก เหนื่อยมาก นะครับผม พอจะมีข้อมูลดีกว่านะครับ ก็อยู่สวนอยู่สวนก็เล่าเรื่องของสวนแล้วกันนะครับ เล่าเรื่องในสวนเนี่ยแหละครับผม ก็จะมาเล่าให้ฟังคือเคยเคยถามพ่อตานอกครับ บริเวณด้านนอกก็เขาก็ ยังเป็นขั้นบันไดมากกว่าเราครับเนาะเพราะว่าของในสวนเราก็ จะ พ่อแกก็เลยตัดสินใจทำทำเป็นสวนแบบนี้ครับทำเป็นสวนแล้วก็ทำคันนาใหญ่เลยครับทำคันนาใหญ่เลย ก็ประมาณสามเมตรสามเมตรสี่เมตรได้ครับคันนาถ้าลอกนาแล้วนาด้านบนต่ำกว่าด้านล่างเนี่ยน้ำมันไปไหนไม่ได้แน่ๆนะครับผม นะครับวันนี้ก็เอาสั้นๆเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยววันหลังมีโอกาสจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับคันนากั้นน้ำด้วยครับแล้วก็ได้นาที่เป็นนาลุ่มขึ้นมานิดนึงครับเพราะว่าลอกนาเนาะเป็นนาลุ่มนิดนึงครับ เวลามีน้ำมาก็จะได้น้ำเร็วขึ้นนะครับได้น้ำเร็วนะครับเพราะว่ามันต่ำกว่าเพื่อนนะครับมันต่ำกว่าเพื่อนเนาะ ซึ่งบริเวณด้านคันนากั้นน้ำด้วยครับแล้วก็ได้นาที่เป็นนาลุ่มขึ้นมานิดนึงครับเพราะว่าจะลอกพ่อตาลอกนาก็ค่อนข้างที่จะ เป็นบริเวณที่ต่ำกว่าคนอื่นเนาะแต่ก็ยังเป็น ขั้นบันไดแต่ว่าไม่เยอะแล้วครับเพราะว่าแกเล่าให้ฟังว่าดินบริเวณตรงนี้ครับ มันเป็นดินทรายแล้วก็ เอ่อเป็นทุ่งนาครับทุ่งนาเป็นดินทรายแล้วก็ แกเล่าให้ฟังว่าดินบริเวณตรงนี้ครับ มันเป็นดินทรายแล้วก็